ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ sale ตั้มนะครับผม วันนี้ sale ตั้มมาแนะนำครับผมตัว Isuzu Double Cab เครื่อง 1.9 ปี 2017 นะครับ ผมเปิดราคาพิเศษตอนนี้อยู่ที่ 399,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมคุณลูกค้า คุณลูกค้ามองหาตัว 4 ประตูอยู่ครับผมกับราคา 399,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับผมคุณลูกค้า อยากได้ไปใช้งานสักคันครับผมอยากแนะนำเลยครับผมตัวนี้ กับราคา 330,000 399,000 นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกับตัว Double Cab ครับผมเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่ครับผมตัวนี้รักษาง่ายนะครับ ล็อตนี้ผมมีให้เลือกเยอะครับล็อตนี้ ถ้าคุณลูกค้าสนใจเข้ามาสอบถามได้นะครับผม กับรถยนต์ปี 2017 เครื่อง 1.9 ราคา 399,000 บาทครับผม สนใจเข้ามาสอบถาม sale ตั้มได้นะครับผมกับรถยนต์ปี 2017 ตัว Isuzu Double Cab เครื่อง 1.9 399,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมสำหรับวันนี้ sale ตั้มขออนุญาตลาก่อนนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ